สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้โต๊ะจีนคุณฟุ้งโภชนา ได้มีโอกาสไปร่วมออกบูธในงานกฐินพระราชทานครับ และเมนูที่เรานำมาในวันนี้ไม่ใช่เมนูธรรมดา แต่เป็นเมนูพิเศษประจำถิ่นสมุทรสงคราม ที่น้อยคนนักจะได้ลิ้มลอง นั่นก็คือข้าวผัดดอกเกลือครับ ข้าวผัดดอกเกลือ ถือเป็นเมนูโบราณที่สืบทอดกันมานาน จุดเด่นอยู่ที่การนำดอกเกลือธรรมชาติ เป็นเกลือคุณภาพดีที่สุดของสมุทรสงคราม มาผัดรวมกับข้าวหอมๆแบบง่ายๆ แต่ได้รสชาติกลมกล่อมเค็มนิดๆ แบบพอดีพอดี ไม่จัดเกินไป เมื่อได้ลองทานคู่กับหมูทอด ไก่ทอด หรือแม้แต่ปลาทอด ก็เข้ากันอย่างลงตัว ทำให้ข้าวผัดดอกเกลือกลายเป็นเมนูที่ทั้งอร่อย แปลก และมีเอกลักษณ์ไม่เหมือนใครเลยครับ บรรยากาศในงานวันนี้ต้องบอกเลยว่ามีคนให้ความสนใจเมนูนี้เป็นจำนวนมากครับ มีทั้งผู้ใหญ่ทั้งเด็ก มาต่อคิวรอชิมกันตลอดเวลา ในคลิปนี้ผู้ใหญ่ท่านหนึ่งได้ลองชิมแล้วบอกว่าถูกใจมาก เพราะรสชาติไม่เหมือนใคร อร่อย กลมกล่อม แล้วยังดูแปลกใหม่ ท่านถึงกับติดต่อมาที่ร้านโดยตรง เพราะอยากให้เราไปจัดงานเลี้ยงให้อีกด้วย จะเห็นเลยครับว่าข้าวผัดดอกเกลือไม่ใช่แค่เมนูธรรมดา แต่ยังเป็นเสน่ห์ของอาหารท้องถิ่นที่สร้างความประทับใจให้กับทุกคนที่ได้ลองจริง ๆ ครับ สำหรับงานนี้โต๊ะจีนคุณฟุ้งเตรียมข้าวผัดดอกเกลือไปทั้งหมด 500 จานครับ ตอนแรกก็คาดว่าอาจจะขายได้เรื่อยๆ แต่พอถึงเวลาจริงๆ ไม่ถึงชั่วโมง ทุกจานหมดเกลี้ยงครับ ถือว่าเป็นปรากฏการณ์ที่เราภูมิใจมาก เพราะเมนูบ้านๆที่ทำจากดอกเกลือธรรมชาติของสมุทรสงคราม สามารถสร้างความสุขและความอร่อยให้กับคนที่มาร่วมงานได้มากขนาดนี้ นี่คืออีกหนึ่งความภูมิใจจากโต๊ะจีนคุณฟุ้งโภชนา กับเมนูข้าวผัดดอกเกลือ ของดีจากสมุทรสงครามแท้ๆ หวังว่าคลิปนี้จะทำให้ทุกท่านได้รู้จักอาหารท้องถิ่นที่หายาก และถ้ามีโอกาสก็อยากให้ทุกคนได้มาลองชิมกันครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตาม แล้วพบกันใหม่ในงานต่อไป สวัสดีครับ